มันเยอะจังอ่ะ
3 ชั่วโมง หรือปะ เยอะเนาะ
เยอะ
อืม
ไม่งั้นมันไม่วุ่น
หึ
ถ้าคนได้เยอะมันไม่วุ่น ต้องเยอะหน่อย
ต้องซื้อวาวุ่นเนาะ
สนุกเหรอสนุกมากไหม
มาก
ไม่รู้ไม่ได้ดู
พี่ดูคนเดียว
น้องตุ๋ยสนุกสนุกน้องตุ๋ย
ตลกอ่ะ
ปลายที่ด้วย
แบบไม่เบื่อนั่งดูแบบ มันมีมุกอ่ะ
รักของเธอ
จำไว้
แล้วก็เดี๋ยวของไบร์ทหนุกกว่านี้
ชอบ
โอ้สุนทราภรณ์ล่ะ
ชอบ
อ่ะ
เดี๋ยวไปแต่งเองสุนทราภรณ์ง่าย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ๆไม่ได้นะ
เป็นแบบว่าเพลงแบบเพลงครู
ใช่เอามินิคอนตัวเองให้รอดก่อนนะ
ดอกมะลิ เกี่ยวไหม
เพลงเฉย
หล่นลงมาจากฟ้า
มีเพลงนี้จริงปะ
พี่มี
แต่งสดนี่ไง
เออแต่งเองไง
อ๋อนี่คือกำลังแต่ง
ดอกมะลิ
ร้องเพลงอะไรได้บ้าง
ก็
เดี๋ยวว่าให้พี่เตยโยนนี้
ฟ้า โอ้ใจ
เออ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เก๋มากเลย
อยู่ยัง
เริ่มได้แล้วนะ
แทนอะไรดีว่าดอกมะลินี่นึกไม่ออก
ข้าวมันไก่ประตูน้ำ
แต่งข้าวมันไก่ประตู
เอาครับ
เจ้าเดียวกับ
น้ำอะ
ผัดดิบเลย
แต่งดอกมะลิอะแต่ใจนึกถึงข้าวมันไก่ประตูน้ำ
เจ้าเดียวกับป้าแจ๋วอ่ะ
เอาเหรอ
เออเออใช่
ข้าวมันไก่ โอ้สองกล่อง
ชิมหมด
เขาบอกว่าให้ปรับอีกที
ชิมหมดก็แบ่งพี่เค
ความตั้งใจอ่ะ
พี่เคอะไรอ่ะ
เออแต่ความตั้งใจอ่ะพี่เคนด้วย
ไป
พี่เตยกดไปเยอะลงมั้งนะ
ที่ซื้อมาสามอ่ะให้น้องไอซ์ไปกล่องนึงน้ำซุปอ่ะแต่น้ำซุปอยู่นี่ ใบก็แบ่งไอซ์ด้วยนะ
แบ่งน้ำซุปไม่เป็นไรหรอก
ไอซ์มาแล้ว
ไหน
กำลังเลี้ยว